โอ้ย ดีใจ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุคนจ้า วราพรพาพี่น้องย่างมาตั้งแต่ตรงโน้นน่ะ เห็นบ่จ้า เหลี่ยมๆ ตรงโน้น จนมาฮอดตรงนี้แล้ว ข้างหลังวราพรนี่ ที่มีชื่อว่ากองปาเล เป็นพิพิธภัณฑ์คือกัน แล้วแต่มันบ่เปิดมื้อนี้ ส่วนอีกด้านนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เปอติต ปาเล วราพรเข้าไปถามเขาแล้ว เพิ่นบอกว่ามันเปิด ดีใจ ดีใจ สิได้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยววราพรสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า ว่าข้างในมันมีหยังแหน่ แต่ที่แน่ๆ ก็คือมันมีรูปปั้นแล้วก็ภาพวาดที่สวยงามมาก เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งเนาะ ไป ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ เปอติต ปาเล แล้ว ข้างหลังนี่ที่เข้าไปเมื่อกี้นี่ ก็เก็บรูปภาพมาให้ทุกคนเบิ่ง พอเข้าไปข้างในน่ะ เขาห้ามคุย ก็คือแบบต้องเงียบๆ เวลาเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เราต้องเงียบ ห้ามคุยกัน ก็คือเบิ่งแล้วก็อ่าน ก็แค่นั้นล่ะ วราพรก็ได้แต่เก็บรูปถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่ง อันแหละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามวราพรในเพจเด้อจ้า หรือบ่ซั้นก็ในยูทูบก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปหาย่างเลาะต่อเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวพาไปหาเก็บภาพสวยๆ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็ออกจากตรงนี้แล้ว เราก็ไปต่อ